เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อแรกที่เฮาสองคนสิ้นสุดการเป็นพนักงานโรงงาน แต่ว่าได้มาเป็นพนักงานของลูกเต็มตัวแล้วค่ะ บาดนี้เหนื่อยกว่าเก่าค่ะ <laughs> ไหนสิเฮ็ดงานของเจ้าของ ไหนสิเลี้ยงลูก 24 ชั่วโมง เอาสู้เว้ย แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องให้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำรื้อผ้าปูที่นอนที่นอนไปหาส่งหาซักก่อน เพราะว่าหยังติ มื้อแลงเฮาสิบ่ได้มานอนนี่เด้ เฮาก็สิไปบ้าน CEO ค่ะ แล้วเบิ่งหญิงมันจอดรถ มันถอยรถออกจากหน้าห้องแม่นบ่ มันก็แบบว่าค่อยตอดตอดตอดไปแหม มันแกล้งฉันน่ะ มันบ่อยากให้ฉันขึ้นรถง่าย ฉันก็เลยว่าจั่งใดฮู้บ่ กระเทยไหลคือบ่ไปจอดอยู่หน้าเซเว่นหน้าหอ มันว่าจั่งใดฮู้บ่ เอามึงท้ากูเองเด้อ ว่าซั่นว่ามันสิไปอีหลี <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาผ้าไปอบไปปั่นไว้ แล้วเฮาก็สิพากันมาหาอาบน้ำอาบใน เสร็จเรียบร้อยก็ไปเอาผ้าค่ะ แล้วเฮาก็สิเอาผ้าน่ะใส่ท้ายรถ แล้วไปหากินข้าวกินน้ำ หม่องกินข้าวก็เหมือนเดิมค่ะ ปั๊มน้ำมัน ปตท. ไปหากินก๋วยเตี๋ยวปลา ช่วงนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนะ โปรดปรานมากเลยเมนูก๋วยเตี๋ยวปลา นางบอกว่ามันแซ่บแหม ว่าซั่นว่า เออ ฉันก็ว่ามันแซ่บนั่นล่ะ แต่ว่าปกติก็บ่ค่อยได้กินเด้ แต่ว่ามาพักหลังๆนี่ล่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอนี่กินถี่ๆ ฉันก็เลยได้กินนำ และนี่ขอบคุณรีวิวจึ้งๆจากน้องสาวคนนี้เด้อ ยาย ครีมเจ้าใช้ดีอีหลี หน้าข่อยใสขึ้นบักคัก นั่นบอกแล้วหญิง ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮา มันบ่ได้ซอยให้หน้าขาวเด้ แต่มันซอยให้หน้าเฮาน่ะ มันปรับสภาพผิวแหม มันสิหน้าใสกระจ่างขึ้นบักคักเลย เพราะว่าก็มีหลายคนที่ซื้อไปแล้วก็บอกว่าเป็นหยังบ่เห็นขาวเลย บ่เห็นขาว เอาจริงๆ คันเธอดำ เธอใส่ครีมหยังมันก็บ่ขาวดอกหญิง แล้วแต่เธอใส่ครีมไปแล้วมันขาวนะ เธอสิเป็นตาเบิ่งบ่เอา ผิวดำแล้วหน้าขาว <laughs> คือครีมเฮา ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮา เป็นครีมสุขภาพดี ปรับสภาพผิวจังซี้นะ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วแม่นบ่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำของเธอแอ่วเข้าเซเว่นค่ะ ก็เลยได้เข้า พอแต่เข้าเซเว่นแล้วก็พาอ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปธนาคารไปหยังว่าติ เอาเช็คไปขึ้นค่ะ เพราะว่าหยังติ เงินเดือนเดือนสุดท้ายของบริษัทเขาให้รับเป็นเช็คจังซี้นะ ก็เลยเอาไปขึ้นอยู่ธนาคาร ได้เงินแล้วก็หาหลอหาลองออกหาเที่ยวซั่นตั๊ว บัดนี้ขี่รถอ้อมประเทศเอาโลด <laughs> บ่ค่ะ บ่ได้ไปไสไกลดอก ก็ขี่รถไปบ้าน CEO ค่ะ ฉันก็ถ่ายบรรยากาศบนท้องถนนเนาะ ฉันว่ามันสวยงาม สักพักว่าจั่งใดฮู้บ่ หันมาทางฉันใหม่แหน่ หญิงขลาดหยิบแว่นตามาใส่ฉันหัวว่าซั่น บอกเลยว่าเห็นว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอนะ หน้านิ่งๆแบบนี้นะ นางยังมีความขี้เล่นความทะเล้นอยู่เด้อ จากนั้นก็ขี่รถกินลมชมวิวแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วค่ะ ถึงหม่องเก่าหม่องเดิมที่เฮาเคยมาเป็นประจำ มาจนลึงมาจนแก่น มาจนคิดว่าเป็นบ้านเจ้าของ ก็คือบ้าน CEO ของเฮานี่ล่ะ แล้วเบิ่งนี่ พวกฉันสองคนบ่แล้วเด้ ฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ผ้าที่เอาไปอบไปปั่นไปซักนั่นน่ะ ก็ยังบ่แล้วเด้ เอามาตากบ้าน CEO อีกค่ะ ก็ขนมาเบิดขยงโค้งเค้งพู้นล่ะ ก็บ่ได้อยู่เนาะสู บ่ได้อยู่ห้องนะ <laughs> หญิง ก็คลิปที่ฉันออกจากงานแม่นบ่ ก็มีเอื้อยผู้หนึ่งเขาเจ้าคอมเมนต์ว่าจั่งใดฮู้บ่ ที่ทางอยู่บ้านของปู่กับของแม่ย่าเจ้าก็หลาย ลูกเต้าก็อยู่บ้าน มีความสุขสิตาย มาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่บ้านเฮา แล้วเจ้ายังสิฮ้องไห้เฮ็ดหยัง เสียดายอีหยัง หรือว่าเจ้าเสียดายซุมแก๊งป่องแป้ง เจ้าเสียดายกินเหล้าบ่ เอา อย่าว่าจังซั่นจังซี้ ฉันก็เสียดายล่ะเนาะ อันนั้นมันคือความสุขของฉันคือกัน มันบ่แม่นความเสียดายอีหยังมากมายดอก แต่มันเป็นความผูกพันของพวกเธอเข้าใจบ่ ระยะเวลาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เกือบแบบว่าเกือบ 10 ปีพุ้นเด้ มันก็ต้องมีความผูกพัน แล้วอีกอย่างบริษัทนี่นะ เทิงหัวหน้า เทิงเพื่อนร่วมงาน เทิงแบบว่าทุกคนเลยให้ความรักแล้วก็ความอบอุ่นกับฉันบักคัก ฉะนั้นมันก็มีหำหีหำฮ้อนแน่ล่ะหญิงเอ้ย ฉันเป็นคนเก็บความรู้สึกบ่อยู่ คิดจั่งใดจั่งก็เป็นจั่งซั้นแหม แล้วลูกเพจของฉันก็น่าสิรู้ดีว่าฉันขี้ไห้ส่ำใด ยิ่งเรื่องที่ว่าแบบว่าเกี่ยวกับความรู้สึกจั่งซี้หญิงเอ้ย ฉันยังไห้ หลังจากนั้นพวกเฮามาฮอดบ้านซีอีโอแล้วแม่นบ่ พวกเฮาก็สิขึ้นมาเฮ็ดงานเลยค่ะ มาเฮ็ดงานอีหยังวะติ ไลฟ์สดจัดโปรคือเก่า นี่ล่ะการไลฟ์สดของฉันสิบ่รู้ล่วงหน้าอีหลีเด้ ซีอีโอนี่บอกมาเล่นอยู่เฮือนจังซี่ สักพักก็ต้อนขึ้นห้องเฮ็ดงานค่ะ ไปไลฟ์สดพะนะว่า บอกแล้วการไลฟ์สดของพวกฉันนะ บ่มีการเตรียม บ่มีการเซตอีหยังจักอย่างค่ะ คิดอยากไลฟ์ก็ไลฟ์ ณ ตอนนั้นเลย <laughs> เสร็จแล้วก็ตกมายามมื้อแลง ฉันก็ขนบักเขือเทศ ขนบักกอกมาแต่ห้องพุ้นเด้ ฉันก็สิมาทำการตำบักหุ่งค่ะ ก็ฉันคิดอยากตั้งมื้อเว็นแล้วล่ะหญิง ฉันคิดอยากตำบักหุ่งกับผัดหมี่จังซี่นะ คือสิแซ่บแหม ก็เลยบอกพี่ล้นนั่นล่ะว่าให้ลาวผัดหมี่ไว้ให้ ส่วนฉันก็มาลงฝีมือตำบักหุ่งเองเลย แนวกินของพวกเฮาในแลงนี้ก็สิมีนึ่งไก่บ้าน ตำบักหุ่ง แล้วก็ผัดหมี่ส่ำนี่แหละ ก็กินกันแค่สามสี่คนจังซี่นะ คุณแม่ก็กินข้าวไปนำ ปั๊มนมไปนำอีกแล้ว มีความสุขบักคัก น้ำนมไหลรัวไหลรวง <laughs> ยอดขายในการไลฟ์สดมื้อนี้ก็เป็นที่น่าพอใจคือเก่า ขอบคุณลูกค้าทั้งหลาย ขอบคุณลูกเพจ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแบรนด์เอดของเฮาเด้อ ระหว่างนั่งกินข้าวไปแม่นบ่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับคุณหลินก็พากันกินน้ำเก๊กฮวยไปนำเด้ กินข้าวไปนำ กินน้ำเก๊กฮวยไปนำ สักพักหญิงพากันย่างไปตาชั่งสองคน คิดเบิ่งว่าไปชั่งน้ำหนักตอนกินข้าวแล้ว เธอคิดเบิ่งว่ามันสิมากมายก่ายกองส่ำใด <laughs> ชั่งแล้วว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย รับบ่ได้ รับบ่ได้พะนะแต่ละคน อ้ายก้อนแก้วก้อนคำแฮงคัก ป๊าด ตั้งแต่เกิดมาในชีวิต ฉันเคยหนักนี่แหละ เทื่อนี้แหละหนักสุดแล้วว่าซั่นว่า แต่ว่าบ่แม่นว่าสิลด บ่แม่นว่าสิเซากินเด้ กินคือเก่าค่ะ เพิ่นว่านั่นน่ะ